สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว วิธีเช็คสิทธิ์บัตรทอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่องทางใดเจ็บป่วยรักษาที่ไหนได้บ้าง ก่อนที่จะมารับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เอาเรามาเริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา วิธีตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการถ้วนหน้าประจำปี หกสิบห้า นะครับ สิทธิ์บัตรทองมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันเลย วิธีตรวจสอบสิทธิ์บัตรทอง หรือบัตรสวัสดิการถ้วนหน้ามีขั้นตอนตรวจ สอบสิทธิ์เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลได้ง่ายๆ โดย ห้า วิธีนะครับ ถ้าใครไม่ทันก็ท่านผู้ชมไม่ทันก็กด stop กด รีเอาเลยนะครับ หนึ่ง ติดต่อด้วยตนเอง <coughs> ได้ที่สำนักงานเขตกทม สิบเก้า เขตนะครับ สอง โทรสายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ จากนั้น กด สอง ตามด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ สาม ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน สปสช นะครับ สมัครตรวจสอบ ผ่าน Google ผ่านนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใน YouTube นะครับ เลือกหัวข้อตรวจสอบสิทธิ์ตนเอง และตรวจสอบสิทธิ์คนในครอบครัว สี่ ตรวจสอบสิทธิ์ผ่าน ไลน์ Official Account ของสปสช โดยการแอดเพื่อนหรือค้นหา ไลน์ ไอ ดี พิมพ์คำว่า แอท เอ็น เอช เอส โอ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ห้า ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ สปสช นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น จุด เอ็น เอช เอส โอ จุด จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ที่เมนูประชาชนเลือกหัวข้อ ตรวจสอบสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ต่อไปมาดูเงื่อนไข การเปลี่ยนโรงพยาบาลของบัตรทองนะครับ ผู้ใช้ ต้องมีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสิทธิ์ว่าง อายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ลงทะเบียนด้วยตนเองเท่านั้น ยังไม่สามารถลงทะเบียนแทนบุคคลในครอบครัวได้นะครับ สามารถเปลี่ยนหน่วยบริการ ได้มากกว่า หนึ่ง ครั้ง แต่ไม่เกิน สี่ ครั้งต่อปีนะครับ ต่อมาขั้นตอน การเปลี่ยนสถานพยาบาลผ่านแอปพลิเคชัน สปสช นะครับ เลือกเมนูลงทะเบียนหน่วยบริการนะครับ กรณีที่อยู่บัตรตรงกับบัตรประชาชนให้เลือกเมนูตรง จากนั้นถ่ายรูปบัตรประชาชนโดยใช้กล้องหลังและถ่ายรูปเซลฟี่คู่กับบัตรประชาชนโดยใช้กล้องหน้านะครับ สอง ระบบจะแสดงหน่วยบริการที่สามารถเลือกได้ กดเลือกหน่วยบริการ ที่ต้องการและกดยืนยันนะครับ สี่ สิทธิ์เกิดทันทีณ <coughs> เครือข่ายหน่วยบริการใหม่ที่เลือกไว้นะครับ เพื่อความแน่ใจสามารถ เข้าเมนูตรวจสอบสิทธิ์เพื่อดูด้วย ดูรายละเอียดสิทธิ์ ที่เกิดใหม่ได้เช่นกันนะครับ นี่ ขั้นตอนเปลี่ยนสถานพยาบาลไลน์สปชนะครับนี่ ท่านผู้ชมก็ สามารถอ่านได้เลย นะครับ ผมจะกดแชร์ให้ดูนาน <coughs> ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับนี่ ข้อมูล ขั้นตอนเปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับของไลน์ หนึ่งถึงสิบสี่ นะครับท่านผู้ชมทำไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้ กดอ่านกด stop กดนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าคลิปยาวเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับโหลดนานเดี๋ยวผู้ชมท่านผู้ท่านผู้ชมจะเบื่อ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมลาไปก่อนครับ